ปีใหม่ปีนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตกโตนงาช้างจ้า เสียงก็จะแหบๆหน่อยนะคะทุกคนหลังจากเล่นน้ำตกเสร็จแล้วนะคะ เราก็แวะตลาดนะคะ ซื้อปลาซื้อกับข้าวนะคะ มาทำกินกันที่บ้านพี่กายจ้า มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลย ใส่พริกสดลงไปตามใจชอบ จากนั้นตำให้ละเอียดนะ ใส่รากผักชีแล้วก็ตามด้วยกระเทียมจ้า แล้วก็โขลกไปเลย เสร็จแล้วใส่น้ำตาลแล้วก็ตามด้วยน้ำปลา จากนั้นก็บีบมะนาวเลยจ้า เสร็จแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราใส่ผักชีลงไปเป็นอันเสร็จ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาลวกหอยแครงกันต่อ เอาแบบพอดีพอดีไม่สุกมากไปแล้วก็ไม่ดิบมากไป และเมนูต่อไปยำวุ้นเส้นหมูสับเอาหมูสับนะคะ ที่หมักแล้วมาต้มให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาปรุงเครื่องจ้าใส่พริกน้ำกระเทียมดองตามด้วยน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาบีบลงไปเลย จากนั้นใส่มะนาวลงไปจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่ผักลงไปนะคะหอมใหญ่ต้นหอมผักชีแล้วก็มะเขือเทศค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบจากนั้นก็เอามาราดบนวุ้นเส้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วง่ายมาก พร้อมเสิร์ฟเป็นไงทุกคนน่ากินไหมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาเสิร์ฟพี่เอ็มเฮียนุแล้วก็พี่กายแสนดีกันเลยค่ะ